อ๋อ
พี่แอฟบอกเลยว่าถ้าน้องเต๋านะคะใส่วิกสวยกว่าพี่แอฟอีกค่ะ อันนี้เอาจริงๆ เอาจริง แต่ว่าวันนี้นะคะมีแฟนคลับ สิบ คนนะคะที่เป็นผู้โชคดีเขาถ่ายรูปคู่กับสิ่งของที่เกี่ยวกับน้องเต๋า
ครับ อ๋อ
ถ่ายภาพเวลาไปเจอน้องเต๋าที่ไหนชักภาพร่วมกัน
ครับ
แล้วก็เขาไปโพสต์น้องๆบอกงงเอชักภาพคืออะไร
ช่างภาพคืออะไร
ภาษาโบราณมากเลยนะคะ ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูป โอเคครับผม
ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็วันนี้สำหรับแฟนคลับทั้ง สิบ คนผู้โชคดีก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ จะให้ขึ้นมา Meet and Greet นะคะ กับคุณเต๋าแบบใกล้ๆนะคะ ด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ แล้วก็เป็นของขวัญนะคะที่คุณเต๋าจะมอบให้สำหรับแฟนคลับนะคะ เป็นรูปถ่ายพร้อมลายเซ็น และเดี๋ยวจะมีรอยจูบของคุณเต๋าประทับด้วยอ่า ข้างล่างอยากได้ละสิเชิญแฟนคลับคนแรกเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
อ๋อ อนุญาตให้น้องๆด้านล่างนะคะ ถ่ายภาพเพื่อนๆเป็นที่ระลึกได้นะจ๊ะ สำหรับผู้โชคดีค่ะที่ ได้ Meet and Greet แบบ Exclusive